ดก
วิ่งเลยเฮีย
แรงเยอะกว่ามึงจะไปกระแทกน้ำอ้อโหดีโอเคแรงดี ตอบไม่ไหว สู้ โอ้ยที่เรา ไปก่อน
คือ มามาสิบวันวิ่งวิ่งสี่แมตช์เดียว
กำเลยนะ โอ้โหนี่ไปก่อนป้อง โอ้ยอะไร กูโดนตาย สวย
เยอะแค่
แค่นี้ โอ
เออ้ เฮียไม่วิ่งเลยสัส
แย่งเดียวเลย
เออดูไว้
แย่เดียวเลย ตรง
ออส
ออด
ว่า
เออ เฮีย เนี่ยเห็นปะสองมาเซฟหนึ่งเซฟสอง ตัวเปลี่ยนตบได้เข้าตัวก็ได้เนี่ยเข้าตัวก็ได้เอา เนี่ยเออขออย่างเดียวเลย ตรงได้ ขึ้นโฟร์ตรงตบได้ โอ้เอ้ยเอ้ยเกมเลย ตรงเลย โอ้ เล่นเล่นนะมึงตรงไปเลย เออเบา อดทนไว้ก่อนยกไม้ไม้ยกแม่งไปแก้แล้วยกไม้ สวย ใส่เลยโอ้โอ้โหตรงอีกเฮ้ย อยากไปชูพลังเวย์โปรตีนเพราะมาแล้วไงเวย์โปรตีนนี่ซื้ออกไก่ให้กินอกไก่ปั่นอะ
นี่ไง
อกไก่ปันนี่ไงพลังอกไก่ปันกู
เออ นี่ไงไอ้สัตว์
แล้วไงแล้วแล้วไงแล้ว
เพิ่มเพิ่ม
แล้วยังไงแล้วยังไงอุ้ย
เอ้ยเหี้ย
backhand smash
ลิซี่เกียร์
ว้าย
เอ้ย เขาหมด เหี้ยเขาผ่อนวะเขาผ่อนวะพี่
เราก็ผ่อนที่
ไม่ผ่อน
เจ็ด
เรามีเวย์โปรตีนอยู่
เราซื้อสด
เออ
ไปก่อน แรงๆนี่ไปก่อนโอ้ยมึงจะเกี่ยวได้
เออ เอ้ย
นี่ไง
เอ้ย
เอ้าเอาอีก เย้ย
อย่า
ยกไม้ไว้ไม้อย่าตก ไม้อย่าตก
เออ มันหมดแล้ว
เอาเลยมึงจะตัดทับพ่อมึงเหรอมึงตรงตรงไปนี้ สวย
การจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี กับพิชยธิดา อภิชัย จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
นั่นแหละสวยมาก เดี๋ยวดิแม่งเอ้ยมึงยังเล่นได้ไอ้เชี่ย เออ ตรงไปก่อน ดีเบาได้ สวย ไม่พอหรอก เราก็พอให้มันสดๆหน่อย ไม่เอา ไม่ได้ข้างแล้วไอ้เหี้ย เออ
ที่ แปดสิบ ระหว่างเกวลิน ศรีน้อย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี กับกรประภาสุทธิประมาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ตัดสินคุณณัฐพงษ์เจ้าปัญญา
เนี่ยแขนตกไม่ไปแล้ว
สนามที่ แปดประเภทหญิงเดี่ยว
วนไหนวน
แมตช์ที่ แปดสิบ ระหว่างเกวลิน
ไปก่อน
ศรีน้อย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
พี่พี่เชือกหลุดแล้วพี่
เออโอ้
เชื่อมัน ว่าอะไร
โอ้ยเหี้ยขาเริ่มอ่อนแล้วไปก่อนป้องเลย
เวโป
ไปเลย นั่นแหละตีมันกลัว เฮ้ยยกไม้
สวย
มึงจะไปลงหาพ่อมึงหาแม่มึงเหรอเฮ้ย เออ ไม่ต้องหลอกมันต้อง
ครินทร์กับประภาวรินทร์เสี่ยงแหลมจากวิทยาลัยดุสิตธานี
ความจริงแม้เสิร์ฟ โอ้ย เออไปก่อน ลาไปก่อน ไปก่อน ตั้งไว้ตั้งไว้ เออ
นั่นแหละ
ฮึบ
ไอ้แม่เย็ด โอ้โห